สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้แล้วก็อยู่ในเกม Dead Space หนึ่งนะวู้ฮู้ฮู้โอเค หลังจากที่ไม่ได้ cast กันเป็นเวลา แปด ปีกับอีก สอง เดือนได้นะ โอ้โห นานมากเลยนะจำไม่ได้แล้ว ก็มาผมก็ลืมปุ่มหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวกัน โอเค ยัง โอเคฮะ ก็อยู่กับไอซักคาคนเดิมนะฮะ คนเดิม อยู่ใน part ที่เท่าไหร่สิบห้าป่ะ
Hydroponics log, Doctor Elizabeth Cross reporting.
ใช่ฮะสิบห้า ก็มา ต่อกันเลย
I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time.
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเวลาก่อน วันนี้ก็ลิ้น นี่พันกันเละเทะแล้ว
All flora is healthy and thriving, and food yield has created a surplus.
อ่า
I was going to pass the surplus on to the colony,
เอ่อ เรามีอะไรบ้าง
but the captain has given a no-fly order.
อันนี้ เป็นปืนเลื่อยนะฮะ โอเค
I want to note my opposition to that order.
อ๋อ กระสุนหมด อีก
Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve.
ก็มีคนกำลังบ่นอยู่นะฮะ กระสุน โอเค อันนี้เหลือหนึ่งนัดนะฮะ โอ้โห มันปืนน้อยจังอะเหลือแต่ปืนอันนี้อะดิ โอ้ ปืนอันนี้ก็หมด กำ เฮ้ย กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย เหลือแต่ของ เอ่อ เลื่อยอะครับ เวรกรรม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่แปลกไป ไอ้แท่งดิวโดที่อยู่ด้านซ้ายมือข้างล่างมันคืออะไรอะ key item เป็น key อะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ห้องของอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะ แล้วก็ไปดูกันว่า จะมีอะไรบ้าง โอ้โห แม่งทำใจนานมากเกมนี้ นะ อะไร ตื่นไหม ไม่ตื่นเนาะ ไอ้เชี่ยแล้วแม่งเละอะ แล้วกูจะเข้าไปยังไงอะโอ้โห โอ้โห ดูห้องดิ อ่ะ ขวาร้าย ซ้ายดิ เฮ้ย เงียบสิเฮีย อุ้ย Necromorph เหรอ What the fuck มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ยขอ ขออนุญาตพูดไม่พอนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ บ้าไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ ตอนนี้กระสุนนะ กระสุนของเรามี โอ้โห ของปืนนี้อย่างเดียว ปืนสว่านนะฮะ โอเคครับ เราจะไปดูด้านซ้ายมือว่ามันมีอะไร ศพแม่งเยอะ โอเค ฮัลโหล โอเคฮะ เจอกระสุนของ โอเคฮะ โอ้ย ตกใจ เอาละเอ้ย เชี่ย my god โอ้ โอ้โห แล้วแม่งอย่างเยอะอะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไอ้ตัวนี้ไม่สามารถใช้ปืนทำมัน ไอ้ โอ้ย โอเค แม่งเฮ้ยตกใจ พี่พ่าย ใครมันกระซิบข้างๆหูกูวะ มึงถามมันดิกูเคยอยากได้ยินไหมเนี่ย พวกกระซิบทางออกอะไรไม่ว่าเลยแม่งกระซิบสบายชาชาชาภาษาอะไรของมัน พวกในคอมอมันก็หลอนเงี้ยนะ เติมเลือดก่อนดีไหม เออห้องนี้น่าสว่างดีนะ อืม โอเคฮะ เราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปนะฮะไปหาเอ่อไปน่าจะไปห้องควบคุมหรืออะไรสักอย่างนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็ต้องตามเนื้อเรื่องเข้าไปซึ่งผมก็ อ่านอะไรก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> ขออภัยด้วย <coughs> เนี่ย ใจขวาดไหมเจออะไรไหมนะฮะจะตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยไม่ได้เล่นมานานนะ โอเค แหม่ ก็มีคนเรียกร้องเข้ามานะครับว่าแคสให้จบก็จัดไปครับแล้วก็ ซึ่งเขาเรียกร้องมาประมาณสองเดือนที่แล้วนะฮะ โอ้ห้องพืชหรือว่าจะพืชอ่ะ ก็ คลิปพวก Dead Space จะไม่มีคนดูคนดูอุ้ยเชี่ย แม่งเอ้ย ตกใจไหมสัตว์โอเคเอาใหม่ ก็มีเอ่อยังไงอะคือคลิป Dead Space อะผมรู้ว่าคนดูเขาน้อยอยู่นะ แต่ว่าผมก็จะแคสให้จบนะฮะเพื่อว่า ความสบายใจของผมแล้วก็จะได้ลบเกมอย่างแบบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรว่า เราค้างเกมอะไรไว้นะฮะอุ้ยใครอะ เฮ้ย แฮมมอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Isaac.
ไอแซค
Good to see you in one piece. <clears throat> Don't take your helmet off. The air's rotten.
อะไรอะ ฮะ you health of อะไรไม่รู้
I gotta look at it. It's huge. You won't believe it.
<laughs> อะไรล็อกเหรอ
Shut itself in food storage.
I go unlock
Crew that was on this deck,
อืม
I think they're what's poisoning the air.
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
They've been transformed.
ฟังเขา
I saw one of them.
เล่าอะไรสักอย่างผมก็แปลไม่ออกนะครับ
Bloated, swollen.
ก็
They're like poison factories. We need to take them out while we can still breathe.
อะไร มึงจะตายปะเนี่ย
Hammond!
ฮะ
I thought you were dead. You need to get to cleaner air. You're not going to be able to help Isaac in your condition.
มึงยังไม่ตาย มึงต้องการเอ่อ
Isaac,
get
I'm scanning the area now.
to อะไร ไม่รู้ ฮะ
He's right. There's something really big in food storage.
อ่าน่า การเข้า กูอีก
But I can't get a good scan.
<laughs> งานเข้าเราอีกแล้วนะฮะแหม
Monitor readings are off the scale.
อาจารย์ไอแซค
Be careful.
แม่งเกิดมาเป็นเพื่อคนรับใช้นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะมี quest ใหม่ ยิงแม่งก่อนเลยอย่างแรก ไหนนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับ กด B นะฮะ โอ้โห ไปนู่นนะฮะเอ้ย รออยู่นี่แฮมมอน เฮอร์มอยเฮอร์มอยโอเคมีกระสุนเออนั่นนั่นแอบไม่พ้นไม่พ้น กระสุนนี่เยอะมากเลยนะฮะโอ้โหไปขายทีนี่รวยแล้วเนี่ย โอเค แฮมมอนรู้สึกจะพลัดหลงกับเอ่อแดเนียลนะฮะแล้วก็โอ้โห สมควรอยู่หรอกมั้งสภาพเนี่ย
That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown.
โอเค
You have to destroy the pods to bring the air quality up.
เจอจุด save นะฮะ
Then you can go through and use the poison on the Leviathan.
โอ้ เจอจุดขายด้วยขายของนะฮะ เอ๊ะก็บ่นอะไรก็ไม่รู้แม่งนะฮะเดี๋ยวเราสำรวจพื้นที่นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค เราต้องทำการขายของแล้วก็ save นะครับ ตาม step มันให้ไปทางไหนเนี่ย อ่ากูจะไปทางนู้นนะครับ โอเค ขายของครับเราจะเอาอะไรไปดีนะกด E รู้สึกรู้สึกจะมีของใหม่มานะฮะขอเป็นชุดนะขอเป็นชุดไม่ใช่ชุดนะครับ โอเค เราต้องการ อะไรบ้างเดี๋ยวก่อนเอาของ อันนี้เป็นเนี่ยผมชอบปืนไฟนะ ก่อนนะครับ ปืนนี้ไม่ก็ต้องใช้อะนะ เราต้องขายกระสุนกระสุนไปนิดนึง ส่วนนี้โอเค เซลล์นั่นแหละฮะ เราต้องซื้อกระสุนนี้ครับ อืมใช่ใช่ซื้อปะใช่ปะวะ บาย โอเคครับแล้วก็ อันนี้ไปสักหนึ่งโอเค ก็แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะฮะ ยาคงไม่ต้องยาเราคงมีเยอะแล้วไปไป save ก่อนเลยนะครับ แม่แม่แม่ โอเค นี่น่าจะเป็นเครื่องพัดพัดลมอะไรบางอย่างอะอะไรสักอย่างเนี่ยผมดูจากภาพเอานะไม่ได้อ่านเลย อ่าดูภาพก็รู้เรื่องแล้วนะฮะ <laughs> เป็นคนเป็นข้ออ้างของพวกที่อ่านอังกฤษไม่ค่อยออก <laughs> โอ เค เราก็ save แล้วครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าเจ็ดนาทีแล้วแหมใกล้จบแล้วเร็วจังไม่เห็นเจออะไรเลย นะเล่นอาร์มาสามแม่งก็ เสียงระเบิดกูก็ตกใจเกือบตกเก้าอี้แล้ว โอ้ โห
I suppose I should be glad that Hammond's alive, but I still don't trust him.
อ่ะ เอ อ
I think he's hiding something about the marker.
เอ่อรู้สึกว่าเขาเจอแฮมมอนเจอ marker อะไรบางอย่างนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับ อ่าโหแม่งทางหน้าไปนะไอ้เหี้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยอืม อุ้ยชิเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาทางผิดแน่เลยเว้ย นั่นไหนกูว่าแล้วมาสีเลือดโดยแท้จริงเลยนะ <laughs> ไอ้บ้าไม่ไปแล้วดังนั้นนะงอนอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงระทึกขวัญ นะเราไปทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ช่างน่าไปเสียเหลือเกินนะฮะ ผมว่าพังเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว อุ้ยเฉียดเค โอเคฮะ เดี๋ยวเข้าเข้าประตูทางนี้ก่อนนะครับ โอเค เจอห้องอัปเกรดนะฮะ เดี๋ยวเรา อัปเกรดก่อน อืม เรามีที่อัปเกรดอยู่สองอัน เราจะอัปเกรดชุดนะครับ เพื่อทำการให้เลือดมันเพิ่ม เยอะขึ้นดีไหม อ่า แล้วก็ไปนี่เลย เอ่อ ไม่ นี่อะไรสักอย่างเนี่ย เพิ่มความอึดนะครับ เน้นเราเน้นอึดเพราะว่าผมไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ ผมเน้นวิ่งแล้วก็เน้นฟันเฉียวนะฮะ <laughs> ไปเน้นอะไรของกูวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยได้ได้โอ้ยเกือบเนี่ย โอเคเราได้ยาแล้วนะ แต่ถ้าโดนนั้นเมื่อกี้นี่เลือดพุ่งแน่เลย โอเคครับ เรามาลุ้นกันว่าจะเจออะไรข้างบนนี้นะครับ เจอ Necromorph หรือเปล่านี่ครับได้ยินเสียงแล้ว เชี่ยเถอะ มาเลย มา เฮ้ยอะไรอ่ะอืมมาเตือนบางทีไม่มีของตก ได้ยังยังยังดีที่เจอตัวเดียวนะเหมือนเมื่อกี้แม่งคืออย่าง โหดูทางนี่ทางมันน่าไปไหม ไอ้ที่ดูทางกลางกว้างอะครับ ไอ้ผมสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีอะไร มี ที่เก็บของเยอะ เป็นห้องวัชพืชนะฮะ เป็นห้องเพาะพืชแน่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยกลัวเนี่ยอย่าเพิ่งโผล่เอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยตกใจปะโถ อืม อุ้ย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 อีอีอี ดอกอีดอกแม่งตกใจไหมสัตว์อืมขอพูดคำหยาบเถอะแหมเดี๋ยวนี้ อืมอย่า เฮ้ยแม่งกัดกูอีกแล้วกูเน้นอึด เข้าใจกูบ้างไหมฮะ อืมอืมอืมไงเป็นไงงงไอ้สัตว์งง งงยังตายยังตายไหมตายยังตายไหม ยังไม่ตายยังไม่ตายเหรอ เออยังยังไม่จบยังไม่จบ โอ้เลยแม่งมาโคตรเยอะ อย่าตายตาย มึงยังไม่จบอีก โอ้ลำบากใจมากเลยนะเจอสภาพอย่างนี้ นะ ผมได้ยินเสียง มันยังไม่จบครับยังไม่จบ มามา มามา โอเคฮะ ผมได้ยินเสียงเอลตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นี่ไงจริงด้วย ยาย ตาย โอเคฮะ เสียงในประตูอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเสียงมันโอ้ เชื่อเสียงผมไม่ชอบเสียงนี้เลยว่ะ โอ้แม่งเอ้ยแต่ละตัวสัส ให้กูทำอะไรอีกเนี่ย ไปทางนู้นนะฮะโอ้แล้วก็มีถังน้ำมันทั้งเยอะถัง ถังระเบิดนะฮะโอเค แม่งไม่ชอบเลยว่ะเสียงเงี้ย เปิดมันจะเจอแล้วเนี่ย อุ้ย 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 เป็นไง เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรฮะ ตัวไร่อะตัวไร่ เราจะมาพิสูจน์กันนะว่าตัวนี้จะทำอะไรได้นะ อุ้ยพ่อมันมาแล้ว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  พ่อมันมาพ่อมันมา เฉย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 พ่อมันมายังผมผมมีไม้เด็ดอยู่นะฮะ ไม้เด็ดไม้เด็ด ผมมีไม้เด็ดนะ อย่านะ ถึงตายนะ ถึงตายนะ แล้วก็เหลือไอ้ลูกน้อยนะฮะโอเค แคปเคลียร์โอ้ยเคเคเคแม่งเอ้ย นี่น่าจะเป็น อะไรสักอย่างที่มันสามารถเรียกพวก Necromorph มาได้นะซึ่งกูมาเพื่อเก็บ นี่นะ จะยังไงวะ มันเป็นอะไรมันเป็นคนนะครับผมว่าแต่ว่ามัน ไม่รู้ดิ เอ้าเชี่ยแม่ง โอ้ คงไม่มีแม่มันมานะ โอเค มันเป็นน่าจะเป็นมันเป็นมนุษย์อยู่แล้วแต่ว่าผมว่าน่าจะน่าจะเป็นพันธุ์ใหม่นะ มันมันไม่ใช่แบบพวกสายโจมตีอ่ะเออมันอัพพวก มันไม่ได้อัพพวกสายโจมตีฮะไม่เกี่ยวที่อะไรอัพ skill <laughs> เป็น entity แปลว่าต้องเป็นของ โอเคฮะอ๋อ ไอตัวปล่อยก๊าซครับแหม เจ้มจนจริงๆนะมันเป็นมันปล่อยก๊าซ Surprise motherfucker what the fuck อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิสัตว์ มาเลยมา จะมาจะมวยจะคุยอะไรก็ว่ามาอืมต้องอย่างนี้สิวะโอ้ยตกใจ แล้วก่อนนะฮะเรามันให้เราไปกำจัด วัชพืชก็คือไอ้พวกไอ้สองตัวนั้นนะฮะ อ่าผมว่างั้นแหละน่าจะเป็นมันเป็นพวกยาตัวยาพิษอ่ะอ่าโอเคขึ้นไปนะครับ นี่อะไรอ่ะ <gasps> โอ้โหตัวโหดตัวโหดมา ไม่เท่าไหร่เลยนี่เอออย่าอย่าเข้ามา โอเค ถึงจบไหมยังไม่จบจบแล้ว กระสุนเหลือ ของปืนสว่านฮะกระสุนเหลืออุ้ยเหลือเยอะอยู่ใช้ไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราใช้ปืนสว่าน เดี๋ยวก่อนสว่านเอออันที่สองอันนี้อะไรฮะ
Replacing nutrient vat.
What อืมอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าใจ ไปชั้นสองแล้วกัน อ่าชั้นหนึ่งแล้วกัน เอาเฮียนี่มันชั้นหนึ่งนี่ป่ะ แค่ชั้นสองเดี๋ยวเราจะจุด save แล้วผมจะตัด part ก่อนเลยนะครับ
Warning.
Warning
Toxics detected in atmosphere processing. A repair technician has been notified.
อะไรอะคำเตือน เอ้ยกูอ่านไม่ออกภาษาไทยมึงพูดเป็นป่ะภาษาไทยอะฮะ โตป่านี่พูดภาษาไทยไม่เป็นอีกหรือไง เออ เดี๋ยวก่อน ไปฝั่งนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับ เพื่ออาจเผื่อเราอาจจะเจอจุด save หรือไม่ก็อะไรที่มันแจ็คพอต อ่า โอ้ what นี่อะไรอ่ะ บรรยากาศไม่ค่อยดีว่ะ เฮ้ยผมเจอจุด save ว่ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไป save ตรงนี้ก่อนละกันเยี่ยมโอ้โหแม่งแจ็คพอต โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะส่วน ตอนต่อไปหรือว่า part ต่อไปจะเจอกับ เอ่ออะไรที่มันน่าแปลกตาก็ค่อยมาดูกันเอาเองแล้วกันโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้ฮู้ yeah.